ยังไม่พอแถม1หลอดที่ฟรีๆได้ทั้งหมด3หลอดเหลือเพียง990นะ add ไลน์ VR
แซ่บเว้ย กินจนสิหมดถ้วยละ เจ๊ แซ่บเนาะ แซ่บไหม
คุณลองดูมาใช้ต่อเนื่องป้ากระจุดด่างดำเนี่ยนะครับ
กินจนบ่มีเมียจนบ่มีเมียแล้วไม่สิว่าค่ะ
เออ <laughs> ไอ้สิรีวิวร้านให้ได้นี่ครับนี่
อิหยังดอก
สิรีวิวร้านให้ร้านค้านี่ สิลงช่อง YouTube ให้
เว้ยบ่ต้องเรื่องหรอกมันดัง
<laughs>
แค่ดัง
โอ้ยมันดังทั่ววารินไปหยัง
แค่นี้ก็ดังแล้ว
เอาดังอีก
บ่พอดีแล้วมันสิเพิ่นแขกบ่
เออ แซ่บคักแซ่บคักมากินได้หลายเทื่อเลยนี่มื้อนี้ลดราคาเนี่ยเด้อ
แต่
ลดราคาเนี่ยเด้อ
กินไม่ได้ดอกกินจากแต่รุ่นไล่ค่าจนตายไปแล้วจะรุ่นใหม่รุ่นใหม่มากนี่
เออ <laughs> โอ้ย
อะไรอย่างจะไปกินเหล้ากินเบียร์ยังไงค่าเทียบเล็กน้อยอยู่
โอ้ย บ่ได้ให้เด้อค่าติปบ่เคยไป
บ่เชื่อดอก
บ่เคยไปบ่เคยไป
โอ้ยบ่เชื่อดอกแม่มาหาเลย
มันหูดีเนาะ
โอ้ยยังหูดี
นี่เด้อพี่น้องมาร้านเจเตี้ยเด้อนี่ครับนี่บอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดได้ดี
โอ้ยอย่าไปหายอมปะนะ
ไม่มากินหลายเทื่อแล้วครับ เพิ่นบอกแบงสั่นนะครับพี่น้องนี่เพิ่นอยู่วารินถนนหยังครับนี่เจ้
ถนนกันทรลักษ์
ถนนหยังนะ
วารินกันทรลักษ์
วารินกันทะลักแม่นบ่ โอ
กระทิงแดงกระทิงแดงเสร็จกระทิงแดงครับ
้ เส้นกระทิงแดง โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่วารินนี่ล่ะครับ ผมมากินหลายเทื่อละตีหนึ่งตีสองมันก็ยังขายอยู่ครับแม่นบ่
เห็น
<laughs> เราตีหนึ่งตีสองไปใส่มากเลยมากินอยู่นี่แหม
กินตัวเมียไปกลับบ้านเมียสิลา
เฮ้ย เมียเพิ่นบ่ว่าดอกครับผมมา
บ่ว่าแล้วเจ้าจะไปให้เขาหากิน
โอ้ยผมบ่ได้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวอยู่เลยล่ะไม่ได้กินวะ
ผมเจตนามากินร้านเจเตี้ยนี่ล่ะ <laughs> มาเด้อครับพี่น้องนี่ล่ะสไตล์เพิ่นครับเจเตี้ยครับ ถนนกระทิงแดงครับถนนวารินกันทะลักเนาะ ใกล้ๆเยื้องๆอย่างนี่บุญดูโฮมบ่แม่นบ่
ห้องครับ
โฮมครับโอ้ เรากินก่อน นี่ครับมากับหัวหน้าเพิ่นนะครับ
อิ่มเลยครับเมิดเกลี้ยงครับเหลือแต่ถ้วย
บ่ โอ้ขนาดเพิ่นท้องใส่บ่ดีเด้อนี่ นี่ครับ บ่แพงครับตามราคาตาม ปริมาณที่เพิ่นให้นี่นะครับสมราคาเพิ่นเนี่ยเนาะ
เส้นนุ่มเครื่องแน่นครับ
เส้นหนุ่มเครื่องแน่น โอ้ยนี่กินสิเหมือนแล้วเจ๊ เจ๊เตี้ย
โอ้ย
นี่ สิเหมือนแล้วเด้นี่
มาแล้วแกอีกว่า แล้วก็เมื่อทางตัว
โอ้เมื่อแล้วกินอิ่มแล้วเนาะ ลดราคาได้ไหมเด้อ
บ่
ราคาปานใดนี่
บ่ได้110ดอกมาราคาหยัง
ว้า สองถ้วย
เราเกิด110
แซ่บแซ่บครับแซ่บอีหลีครับ รับประกันได้ครับ มาเด้อพี่น้องครับนี่เจ
ก็จังบ่ได้จ้าง
เจเตี้ยซื้อร้านเจเตี้ยครับอยู่ถนนกระทิงแดงถนนวารินไปกันทะลักครับโอ้แต่มื้อนี้ฮ้อนครับมื้อนี้มันเอาฝนเนาะ แต่ว่าแซ่บอีหลีครับ พี่น้องครับนี่สิมาได้นี่ เอามาเด้อมาเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ